ข่าวใหญ่นะครับ ข่าวใหญ่มาก ๆสำหรับแฟน The Lord of the Ring นะครับปีเตอร์แจ็กสันจะกลับมามีส่วนร่วมในโปรเจกต์หนังใหม่ของ The Lord of the Ring คาดว่าจะฉายปี สองพันยี่สิบหก และใช้ชื่อว่า The Hunt for Gollum สวัสดีครับ ยักษ์จาก Channel ยักษา Library นะครับ ได้รับข่าวใหญ่มาเมื่อคืนนะครับ ก็เลยต้องเบรกนะครับคลิปอื่นๆไว้ทั้งหมด แล้วก็รีบมาทำคลิปนี้ก่อนนะครับ มีข่าวใหญ่ครับ Press Release นะครับแถลงข่าวจาก Warner Brothers มาเมื่อคืนนี้นะครับว่าจะมีการทำหนังนะครับ The Lord of the Ring ภาคใหม่แน่ ๆ แล้ว อันที่จริงย้อนไปประมาณสัก หนึ่ง ปีก่อนนะครับ ต้นปี สองพันยี่สิบสาม ก็มีข่าวครับว่าเขาจะทำหนังภาคใหม่ของ The Lord of the Ring แต่ว่ายังไม่มีข้อมูลอะไรมากนะครับ แล้วก็มีการได้รับรู้ว่ามีการติดต่อปีเตอร์แจ็กสัน แต่ตอนนั้นปีเตอร์แจ็กสันบอกว่าอาจจะมาร่วมทำนะ ถ้าวิสัยทัศน์ของเขากับสตูดิโอตรงกัน ตอนนี้คอนเฟิร์มเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับว่าปีเตอร์แจ็กสันอยู่ในโปรเจกต์นี้แน่ ๆ นะครับ ในฐานะโปรดิวเซอร์ แล้วเขาก็หนีบนะครับฟรานวอลฟที่เป็นภรรยาแล้วก็เป็นทีมเขียนบท ตั้งแต่ The Lord of the Ring กับ The Hobbit รวมถึงคนที่เป็นผู้เขียนบทหลักนะครับฟิลิปปาโบเยนมารวมอยู่ในโปรเจกต์นี้ด้วย นั่นแปลว่า สาม ทหารเสือผู้เป็นหัวเรือใหญ่ของโปรเจกต์ The Lord of the Ring ทั้ง สาม ภาค และ The Hobbit ทั้ง สาม ภาคนะครับ จะมาอยู่ในโปรเจกต์หนังเรื่องใหม่ของ The Lord of the Ring The Hunt for Gollum แน่นอนครับ นี่คือข้อมูลที่ หนึ่ง ที่เราได้รับนะครับ ข้อมูลต่อมาก็คือ คราวนี้ปีเตอร์แจ็กสันไม่ได้กำกับเองครับ แต่ว่าจะเป็นโปรดิวเซอร์แล้วให้แอนดี้เซอร์คิสเป็นผู้กำกับแอนดี้เซอร์คิสคือผู้ที่ให้เสียงนะครับ แล้วก็แสดงเป็นกอลัมเป็นนักแสดง motion capture เราจะรู้จักนะครับแอนดี้เซอร์คิสจากการเป็นนักแสดงมากกว่างานกำกับนะครับ ไม่ว่าแกจะเป็นซีซ่านะครับใน Planet of the Apes นะครับ เล่นเป็น Ulysses Klaw ในจักรวาล Marvel นะครับใน เอ็ม ซี ยู แล้วก็มีผลงานนะครับการแสดงการให้เสียงการบรรยายเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ นั่นคือแอนดี้เซอร์คิสหลายคนอาจจะมีข้อกังขาครับว่า เอ๊ะแอนดี้เซอร์คิสเนี่ยผลงานกำกับแกน้อยนะ แล้วก็หนึ่งในผลงานกำกับของแกเสียงตอบรับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วย เพราะว่าแกเป็นคนกำกับ Venom Let There Be Carnage นะครับ เพราะว่าอาจจะต้องยอมรับกันจริง ๆ ว่า Let There Be Carnage เนี่ยมันไม่ค่อยสนุกสักเท่าไหร่นะครับ ในมุมมองของยักษ์และมุมมองของหลาย ๆ คน มีแกกำกับอีกอันหนึ่งที่พอจะได้ยินอยู่บ้างนะครับ ก็คือ Mowgli Legend of the Jungle นะฮะที่เป็นผลงานของเอ่อ Netflix นะครับ และแกก็พากย์เสียงเป็นบาลูด้วย หลายคนก็อาจจะกังวล เอ๊ะผลงานกำกับของ Andy Serkis เนี่ยมันน้อยไปหรือเปล่า แต่ว่าโดยส่วนตัวนะครับในความคิดของยักษ์เนี่ย เอ๊ะใครมันจะเหมาะมากำกับกอลัมมากกว่าคนที่อยู่กับกอลัมมาเป็น ยี่สิบ ปีล่ะ คนที่สร้างชื่อด้วยผลงานการเป็นกอลัม คนที่มีเสียงประโยคยอดฮิตก็คือ my precious ของรักของข้าเนี่ย แกจะเหมาะก็ได้นะครับ เพราะว่าเอาจริง ๆ แล้วเนี่ยตัวของ ปีเตอร์แจ็กสันแกเองเนี่ยแม้ว่าแกไม่ได้มากำกับก็จริง แต่แกก็ยืนยันนะครับจากการให้สัมภาษณ์แล้วว่าแกดูแลอย่างใกล้ชิดทุกกระบวนการ ฉะนั้นแล้ว สอง คนนี้นะครับรวมถึงฟิลิปปาโบเยนกับฟรานวอลฟเนี่ยน่าจะ เป็นเนื้อเดียวกันนะในการที่จะร่วมนะครับทำภาพยนตร์เรื่องใหม่ออกมา ฉะนั้นก็เชื่อได้ว่านะครับมันน่าจะออกมาเป็นที่โอเคแหละ ตอนนี้ก็ภาวนาอีกอย่างเดียวครับ ก็คือว่าสตูดิโอครับเขา พี่พี่อย่ามาวุ่นวายเยอะเหมือนตอน The Hobbit นะ เพราะว่าตอน The Hobbit เนี่ยสตูดิโอวุ่นวายเยอะนะฮะวุ่นวายเยอะมากจนมันออกมามีอะไรที่ผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนไปนะ มีตัวละครแต่งเสริมอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ตรงนี้ก็อาจจะเดาได้ว่านะครับในตอนที่ให้สัมภาษณ์เมื่อปีที่แล้วเนี่ยปีเตอร์แจ็กสันถึงบอกว่าต้องขอดูก่อนนะว่าทัศนคติของสตูดิโอกับเขาตรงกันหรือเปล่า ซึ่งแกอาจจะรู้สึกอาจจะไม่โอเคเท่าไหร่ตอน The Hobbit เพราะว่าจริงๆตอนแรก วางตัวผู้กำกับไว้ก็ไม่ใช่แกด้วยนะ เหมือนแกมาต่องานคนอื่นเขานะครับ ฉะนั้นแล้วตอนนี้ถ้าแกมีส่วนร่วมตั้งแต่ต้นเนี่ยครับ มันก็น่าจะออกมาดีแหละ ออกมาน่าจะสนุกแหละ น่าจะเชื่อถือได้นะครับ ก็คิดว่าแฟน Lord of the Ring ถ้าถามว่าอยากให้ใครมาทำโปรเจกต์นี้ก็ ยังไงก็ต้องปีเตอร์แจ็กสันแหละ เพราะว่าเขาทำให้ The Lord of the Ring เนี่ยมันเป็นที่โด่งดังนะครับ อันนี้คือเรื่องของทีมงาน อ๋อ อีกเรื่องหนึ่งครับ มีบทสัมภาษณ์หนึ่งของ Andy Serkis เขาก็พูดถึงทีม Weta Workshop ที่เป็นทีมทำ art ทำ prop นะครับทำ อุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ในฉากนะครับ อุปกรณ์ประกอบฉากทำฉากอะไรด้วย ซึ่งผลงาน Weta Workshop เนี่ยมันก็ค่อนข้างเป็นที่ไว้ใจได้ แล้วก็เห็นมีแพรมๆพูดถึง ทีมทำภาพยนตร์ที่เป็นทีมนิวซีแลนด์ด้วย ก็อาจจะยกกองไปถ่ายที่นิวซีแลนด์กันอีกนะครับ เพราะว่า location หลักของ The Lord of the Ring เนี่ยมันก็ไปถ่ายกันที่นิวซีแลนด์ซะเยอะนะครับ ฉะนั้นแล้วก็ก็อาจจะออกมาในแนวๆประมาณนี้นะฮะ อันนี้คือเรื่องของทีมงาน ทีนี้เรื่องราวนะครับ เนื้อเรื่องมันจะไปอยู่ช่วงไหนนะ ต้องเท้าความก่อนนะครับว่า เนื้อเรื่องนะครับในส่วนของตัวของภาพยนตร์เนี่ยมันจะมีช่วงที่ บิลโบแบ็กกินนะครับมอบแหวนให้กับโฟรโดแล้วก็ออกเดินทางไปจากแคว้นชายส์นะครับตอนนั้นในภาพยนตร์เนี่ยเหมือนว่าแกนดัฟนะครับหายไปไม่นานเท่าไหร่นะครับแล้วก็กลับมาให้โฟรโดเนี่ยออกเดินทางแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเราไปยึดโยงนะครับกับเรื่องราวในปีที่มันเกิดขึ้นนะฮะว่ามันเกิดขึ้นกี่ปีหลังจากฟิลโด บิลโบออกเดินทางไปแล้วเนี่ยมันราวๆสักสิบเจ็ดปีนะครับกว่าที่โฟรโดจะออกเดินทางไปจากแคว้นชายส์ซึ่งในช่วงเวลานั้นเนี่ยครับมันมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นนั่นก็คือตัวของแกนดัฟนะครับหลังจากที่หายตัวไป ไปทำภารกิจต่างๆแล้วก็ไประแคะระคายข้อมูลอะไรมาบางอย่างเนี่ยก็เริ่มรู้นะครับว่ากอลัมเนี่ยเป็นผู้ที่ถูกแหวนเขาครอบงำแล้วก็เป็นผู้หนึ่งที่เคยถือแหวนด้วยถ้าอยากจะรู้ข้อมูลเกี่ยวกับแหวนอะไรต่างๆเนี่ยก็จะต้องจับกอลัมมาสืบเค้นข้อมูลในตอนนั้นก็มีการไปไหว้วานนะครับอารากอนให้ไปติดตามตามหากอลัมจนในที่สุดเนี่ยก็สามารถที่จะจับตัวกอลัมมาได้นะครับฉะนั้นตรงนี้คิดว่ามันจะเป็นเนื้อเรื่องนะครับ The Hunt for Gollum ก็คือเนื้อเรื่องการตามล่ากอลัมของอารากอนตรงนี้ครับสตูดิโอนะครับแล้วก็ทีมของปีเตอร์แจ็กสันเนี่ยน่าจะมีอิสระในการทำงานค่อนข้างเยอะเนื่องจากว่าในฉบับนิยายไม่ได้เล่าอะไรไว้เยอะมากนะครับไม่ได้ลงรายละเอียดเลยฉะนั้นมันสามารถแต่งแต้มนะครับการผจญภัยของอารากอนในช่วงนั้นในการติดตามตามล่ากอลัมมาได้เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะฮะแม้ว่าเราจะรู้คร่าวๆครับว่าจับกอลัมได้นะครับราวๆสักแปดปีหลังจากที่บิลโบออกเดินทางไปแล้วแล้วก็จับได้แถวๆที่มอดอร์แล้วครับยักษ์จะไม่ลงรายละเอียดแล้วกันว่าจับได้ที่ตรงไหนแล้วก็เอาไปฝากไว้ในที่ที่หนึ่งที่อยู่ในการดูแลของเหล่าเอลฟ์นะครับ เรื่องราวมันเป็นประมาณนี้ซึ่งจากการเดาจากชื่อเนี่ยคนที่เราจะได้เห็นแน่ๆแน่ละมันมีชื่อกอลัมนะฮะมันไม่มีกอลัมโผล่ไม่ได้นะฮะมันไม่ใช่เกม Diablo สี่นะฮะที่เป็น Diablo ที่ไม่มี Diablo เนี่ย Hunt for Gollum มันต้องมีกอลัมแน่ๆนะครับแอนดี้เซอร์คิสคงมาเล่นเองกำกับเองแล้วคนที่ไปตามล่ามันก็ต้องไม่ใช่ใครครับนอกจากอารากอนแน่ๆนะฮะคนต้นเรื่องที่ไปไหว้วานให้อารากอนไปตามล่ากอลัม มันก็คือแกนดัฟครับฉะนั้นกอลัมอารากอนแกนดัฟเห็นแน่ๆฮะเห็นชัวร์ๆทีนี้ตัวละครอื่นๆครับบิลโบแบ็กกินโฟรโดแบ็กกินเห็นไหมเห็นได้นะครับแต่ว่ามันอาจจะนิดเดียวมันอาจจะเป็นการไปเล่าเรื่องเท้าความนะฮะย้อนหลังไปหน่อยนึงหรือจะไม่เห็นเลยก็ได้เพราะว่าเรื่องตรงนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับฝั่งของฮอบบิทที่แคว้นไชร์เลยนะฮะคนที่จะได้เห็นอีกนะครับก็เรื่องตรงนี้ก็ต้องบอกว่าไม่เกี่ยวกับป่าเมิร์กวูดมีโอกาสครับที่จะได้เห็นเลโกลัสนะครับกับทรันดูอิลนะฮะมีโอกาสได้เห็นแน่ๆกาลาเดรียลอาจจะไม่ได้มาเกี่ยวกับเรื่องนี้สักเท่าไหร่นะฮะรวมถึงตัวของเอลรอนก็ ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องตรงนี้โดยตรงนะฮะสำหรับในฉบับนิยายที่เขาเขียนไว้นะมันไม่มีชื่อตัวละครพวกนี้แต่ทีนี้สตูดิโอจะแต่งเสริมเติมแต่งเรื่องขึ้นมานะฮะปีเตอร์แจ็คสันจะเขียนเรื่องเพิ่มให้พวกเขาปรากฏตัวออกมาก็ได้แต่คิดว่าคงไม่ใช่ตัวละครหลักนะครับเนื้อเรื่องหลักๆมันคงไปอยู่ที่ตัวของอารากอนกับกอลัม นะตัวของแกนดัฟเองเนี่ยอาจจะมีบท มาซะหน่อยแต่ว่าไม่ได้อยู่ร่วมในการผจญภัยครั้งนี้อย่างน้อยก็อิงจากฉบับนิยายนะครับตัวละครที่มันน่าจะต้องโผล่มาอยู่บ้างก็มันไปเกี่ยวกับป่าเมิร์กวูดมันก็คงจะต้องมีตัวของเลโกลัสกับทรันดูอิลนะหลักๆมันอาจจะอยู่ที่แค่ประมาณสักห้าตัวละครนี้เท่านั้นเอง ทีนี้ครับถ้าเรามาเดากันนะอันนี้เดานะฮะอาจจะผิดก็ได้นะเราจะเห็นอะไรบ้างในเรื่องนี้นะครับแน่นอนแหละเราเห็นการผจญภัยของอารากอนตามล่ากอลัมแน่ๆเพราะว่าเข้าไปจนเกือบถึงที่มอดอเลย ถ้าถามว่าเอ๊ะแล้วสงครามใหญ่ๆเนี่ยมีโอกาสจะได้เห็นไหมก็จะต้องบอกว่ามีนะครับมันมีอยู่หนึ่งศึกที่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องราวตรงนี้แล้วก็จะเป็นหนึ่งศึกที่อยู่ในช่วงของตอนท้ายซึ่งศึกนี้เล่าก็ได้ไม่เล่าก็ได้ยังไม่รู้ฮะว่าบทเขาจะออกมาตรงไหนแต่ถ้าอยากให้มันแบบ epic อยากให้มัน grand grand หน่อยเนี่ยมันก็น่าจะเอาสงครามนี้ครับเข้ามาให้มีแอคชั่นสัก fight หนึ่งนะฮะแต่ถ้าไม่มีไม่มีสงครามตรงนี้มาเลยเนี่ยก็คงต้องไปเน้นหนักของแอคชั่นนะครับของการผจญภัยของอารากอนในการติดตามตามล่ากอลัมแล้วล่ะตรงนี้ไม่รู้นะครับว่าบทจะไปทางไหนก็เดาแต่ว่าอยากให้มีนะสักหนึ่งศึกนะศึกที่ป่าเมิร์กวูดนะเอามาเล่ามันก็ได้นะมันมันน่าจะออกมาแบบ grand grand หน่อยมากกว่าจะเป็นแค่การตามล่ากอลัมของอารากอนแค่นั้นไม่งั้นมันจะอาจจะจืดไปนิดหนึ่งนะมันไม่มีสงครามเข้ามาเกี่ยวนะครับหนังจะทำออกมากี่ภาคตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะฮะแต่ว่าส่วนตัวอยากให้มันภาคเดียวพอไม่อยากให้มันแบบ ยืดเยื้ออะไรเยอะเพราะว่าเรื่องตรงนี้มันมันไม่ใช่เรื่องที่แบบใหญ่มากเหมือนเรื่องในตัวของ The Lord of the Ring นะฮะที่เรื่องมันเป็นนิยายตั้งสามเล่มอะไรเงี้ยก็ทำภาคเดียวก็พอนะ นะ ส่วนนักแสดงนะครับ คิดว่านะส่วนตัวนะคิดว่าอาจจะต้อง recast นะครับเพราะว่าวิโก้มอร์เทนเซนที่เป็นอารากอนแกก็ หกสิบห้า หกสิบหกแล้วนะครับไม่รู้จะยังยังบู๊ไหวบู๊ได้หรือเปล่าแล้วก็ต่อให้บู๊ได้เนี่ยจะต้องมาทำ ซี จี มาแต่งหน้าให้แก หนุ่มขึ้นมาซะหน่อยนะเพราะว่ามันมันผ่านมาตั้งยี่สิบกว่าปีแล้วนะครับส่วนเซอร์เอียนแมคคาเลนแกก็แปดสิบกว่าแล้วเนี่ยแกจะมาเล่นเป็นแกนดัฟไหวหรือเปล่าเนี่ย ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะฮะตรงนี้ก็ต้องเดาๆไปส่วนตัวของเอ่อเลโกลัสนะครับหรือว่าตัวของทันดูอิลเนี่ยก็ก็มีอายุกันหมดแล้วนะครับมันตั้งยี่สิบปีแล้วแล้วก็โดยเฉพาะเอลเนี่ยเขาต้องไม่แก่ด้วยนะครับเอลแก่ไม่ได้นะฮะตามตำนานของ Lord of the Ring เนี่ยมันจะมีเอลแค่บางคนเท่านั้นเองที่มันจะแก่นั้นต้องอยู่มานานมากจริงๆจนถึงวงรอบ ท้ายๆแล้วนะฮะซึ่งในประวัติศาสตร์จริงๆมันก็มีอยู่หนึ่งคนนะฮะที่แก่แล้วก็มีอีกคนหนึ่งที่ถูกจับไปทรมานในยุคที่หนึ่งก็เลยแบบแก่อ่อนล้าท่านนิดนึงแต่โดยรวมๆแล้วเอลฟ์ไม่แก่นะครับฉะนั้นเลโกลัสในช่วงนั้นกับทรันดูอิลช่วงนั้นแก่ไม่ได้เด็ดขาดนะครับถ้าเอานักแสดงเดิมมาเล่นเนี่ยก็ก็คงจะต้องเอาไปแบบทำ ซี จี ทำหนุ่มหรือต้องต้องแต่งหน้า makeup กันนิดหนึ่งนะฮะดูมีอายุมากไม่ได้นะครับ ก็หลักใหญ่ใจความนะฮะก็น่าจะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับใครที่รอดูนะครับก็รักษาสุขภาพนะฮะอีกราวๆสัก สองปีกับสามปีนะครับกว่าเราจะได้ดูกันนะฮะก็คิดว่านะครับคิดว่าน่าจะออกมาดีส่วนใครที่ยังรู้สึกว่าเฮ้ย อยากดูแล้วอะไรที่เกี่ยวกับ The Lord of the Ring อ่ะปลายปีนี้นะครับเดือนธันวามี War of Rohirrim นะครับสงครามในยุค สองร้อย ปีก่อนจะเกิดเหตุการณ์ในภาพยนตร์ The Lord of the Ring นะครับยุคของกษัตริย์โรฮันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับเฮมแฮมเมอร์แฮนนะครับหรือว่าเฮมหัดขุนค้อนนะครับก็ไปรอดูกันได้นะครับน่าจะออกมาดีนะเป็นผลงานกำกับของเคนจิคามิยามะนะครับก็เป็นคนที่กำกับนะครับแอนิเมชันอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับพวกตระกูล Ghost in the Shell รุ่นใหม่ๆเนี่ยก็เป็นฝีมือแกนะครับแกมีกำกับ Star Wars Vision ไว้ตอนหนึ่งด้วยนะครับตอนที่ชื่อว่านายเจไดก็ออกมาสนุกดูดีเลยนะครับฉะนั้นก็คาดหวังได้นะฮะว่า War of Rohirrim เนี่ยปลายปลายปีนี้นะครับอีกราวๆสักครึ่งปีเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้ดูกันนะครับใครอยากดูสงครามที่เป็นแอนิเมชันก็รอดูตอนนั้นนะครับก็คิดว่าน่าจะมีให้ดูกันแล้วก็ไปรอดูกันอีกทีหนึ่งก็คือตัวของเอ่อ เอ่อ Hunt นะครับ for Gollum อันนี้แหละส่วน ซีรีส์ก็เอ่อ Ring of Power ก็ก็ก็ช่างมันนะฮะมาเมื่อไหร่ก็มา <laughs> คิดว่าแฟนๆหลายๆคนก็ไม่ไม่ไม่ได้ ไม่ได้อยากจะติดตามอะไรมันสักเท่าไหร่นะสำหรับสำหรับแฟนๆนิยายนะนี่พูดไว้ก่อนนะเพราะว่าเขาเขาเขาทำอะไรที่มันประหลาดประหลาดไปเยอะไปนิดหนึ่งนะครับก็โดยรวมก็ราวๆนี้นะครับแม้ว่าส่วนตัวแล้วจะอยากให้ไปทำช่วงอะไรที่มันไม่ต้องไปเกี่ยวกับหนังทั้งสามภาคหลักก็ได้นะครับไม่ต้องเอาเรื่องในช่วงนั้นมาก็ได้ย้อนไป หลักพันปีก็ได้นะครับไปทำพวกสงครามนะครับกับวิชคิงแห่งอาณาจักรอังมานะครับอะไรอย่างนั้นเนี่ยมันก็น่าจะสนุกนะก็ก็คาดหวังนะฮะว่าถ้า War of Rohirrim Rim อ่ะ War of Rohirrim นะฮะกระแสตอบรับดีนะครับแล้วก็คาดหวังว่าในส่วนของหนังภาคใหม่นะครับ Hunt for Gollum กระแสตอบรับดีเราก็อาจจะได้เห็นนะครับอะไรที่มันเป็น The Lord of the Ring มาอีกเรื่อยๆนะครับจริงๆเนื้อหามันน่าทำมากนะครับในยุคที่อานอแดนเหนือแตกเป็นสามอาณาจักรเป็นรูดาวอาเทไดคาโดลันแล้วก็รบกับวิชคิงนะครับรวมถึงเรื่องของสงครามนะครับในการถล่มอาณาจักรอังมาของกรอฟินเดลกับเออานูนะครับเจ้าชายแห่งกอนดอแดนใต้เนื้อเรื่องตรงนั้นเนี่ยมันเป็นสงครามหนักๆสงครามน่าดูนะครับแล้วมันเอามาทำได้เยอะเลยอยากให้ไปหยิบพวกนั้นมาทำบ้างนะไม่ว่าจะทำออกมาเป็นแอนิเมชันนะครับหรือว่าทำมาเป็นหนังเนี่ยก็รอดูนะครับรอดูมากๆเลยหวังฮะให้ Warner Brothers ทำออกมาแล้วกระแสตอบรับดีมีคนดูเยอะๆนะครับเราก็น่าจะได้ดูอย่างอื่นอีกรวมถึงเกมด้วยนะครับซึ่งตอนนี้ลิขสิทธิ์ของ The Lord of the Ring นะฮะมันไปตกอยู่กับ Embracer Group ที่เป็นเจ้าของสตูดิโอทำเกมอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับก็คาดหวังว่าถ้าหนังนะครับหรือแอนิเมชันมันไม่ออกมาเนี่ยก็เอาเกมก็ได้ขอเกม มันๆนะครับ เหมือนตระกูล Shadow of War Shadow of Mordor พวกนั้นก็ได้นะครับทำเลยนะครับ อะไรที่เป็น Lord of the Ring เนี่ยรอหมดนะฮะ แต่ขออย่างเดียวนะครับ อย่าทำแบบไอเกมกอลัมนะฮะ Lord of the Ring กอลัมไม่เอานะฮะ กระแสตอบรับอันนั้นดีมากฮะ ดีจนสตูดิโอปิดตัวไปเลยนะฮะ ยังไงอันนั้นไม่เอานะฮะ ขอแบบมันๆ แบบตระกูล Shadow of War Shadow of Mordor แล้วกันนะครับ เดี๋ยวรอดูครับ รอดูกันต่อไปจะรักษาสุขภาพนะฮะ ให้ดีที่สุดจะอยู่ไปนานๆ นานๆนะฮะ ให้เขาทำอะไรเกี่ยวกับ Lord of the Ring มาให้ดูเยอะๆนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็พบกันสั้นๆ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวยังไงนะครับ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ยักษาผู้เล่าเรื่องด้วย ใครไม่เคยกด subscribe ก็กดให้กันสักครั้งหนึ่งจะเป็นพระคุณอย่างสูง ส่วนใครที่รอนะครับเล่าเรื่อง The Hobbit อยู่นะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะมีนะครับตอนใหม่มาให้ได้ฟังกันนะครับ จริงๆ ตอนแรกว่าจะทำวันนี้แหละ แต่ว่าติดนะครับ ทราบข่าวเรื่องนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ ก็เลยต้องเอาคลิปนี้มาแซงทุกคลิปเลยนะครับ เดี๋ยวเสร็จคลิปนี้แล้วเนี่ยตัดต่ออะไรเสร็จก็จะกลับไปทำเล่า The Hobbit ให้ฟังต่อนะครับ ฉะนั้นไปก่อนแล้วครับ นะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ